สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาของท่านในช่วงรอบเดือนพฤศจิกายนปี 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนามังกร ดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระเสาร์เลข 7 ไทยนะคะ มาอยู่ในภพนำหน้าเรียกว่าอยู่ในภพกระดุมพระภพการเงินของท่าน เพราะนั้นในรอบระยะเวลาที่ดาวตัวตนมาอยู่ในภพนี้ ท่านจะคิดในเรื่องของการหารายได้ การสร้างสินทรัพย์ แล้วก็การที่จะพุ่งเป้าไปในเรื่องของการทำเงินให้กับตัวเองนะคะ เรียกง่าย ๆว่าอาจจะค่อนข้างเอาเรื่องของการเงินมาเป็นเรื่องใหญ่แต่ดาวพระเสาร์ค่ะก่อนหน้านี้โคจรเดินถอยหลังมาสักระยะหนึ่งแล้ว และจะถอยหลังไปจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน เพราะนั้นช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรถอยหลังนะคะ บางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความโอลหม่าน ความวุ่นวาย หรือว่าการอาจจะต้องกลับมาทบทวนในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะมีภาวะการหมุนเงินไม่ทัน การบริหารจัดการการเงินที่ค่อนข้างทำไปได้ยากลำบากในช่วงรอบระยะเวลาที่ดาวถอยหลังนะคะ แต่รอบระยะเดือนนี้ค่ะเรียกว่าดาวตัวตนเซตตัวแล้วกำลังจะโคจรปกตินะคะ วันที่ 4 ถึง 18 พฤศจิกายน ดาวพระเสาร์มีการมนค่ะ เรียกว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่หยุดที่จะเดินถอยหลัง แต่อาจจะมีหยุดบ้างเดินหน้าบ้างถอยหลังบ้าง เพราะนั้นกำลังเซตตัวเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า แสดงว่ารอบระยะเวลานี้โปรเจกต์ต่างๆ ที่ท่านคิดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง การลงทุนต่างๆ มีเกณฑ์ได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองค่ะและเจ้าบ้านเขาดาวราหูนะคะมาอยู่ในภพสหัชชะ ราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ในภพที่ 3 ก็เรียกว่าเรื่องของสังคมแวดล้อมเพื่อนฝูงการ connection ต่างๆ สามารถทำได้ดีหรือเรียกง่ายๆว่าชาวลัคนามังกรในรอบระยะที่ดาวมีการเรียงตัวกันแบบนี้ ท่านจะต้องมีเรื่องของการเปิดตัวเองให้มากขึ้น หรือว่าอาจจะต้องออกไปสู่สังคมมากขึ้น มีการพบปะติดต่อนะคะ มีการ connection กับเพื่อนฝูงมากขึ้น ออกไปสู่วงสังคมแล้วจะนำพาซึ่งเรื่องของการเงินมาให้ค่ะ ทีนี้เรามาดูดาวอีกดวงคือดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะความหมายทางโหราศาสตร์หมายถึงการลงทุนระยะสั้นนะคะ หมายถึงเรื่องใหม่สิ่งใหม่การเริ่มต้นบริวารบุตรหลานและดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของท่าน และเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ วินาศปุตตะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวพฤหัสยังคงมีการโคจรถอยหลัง ตั้งแต่ 3 ตุลาคมและจะถอยหลังไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2568 เพราะนั้นช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะพฤหัสเป็นทั้งอุดมเกณฑ์ในภพปุตตะแต่โคจรเดินถอยหลังแบบนี้แสดงว่าบางคนจะมีเหตุการณ์ที่อาจจะได้นำโปรเจกต์เก่ากลับขึ้นมาค่ะได้มีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการคิดการทำอะไรเกี่ยวข้องกับการลงทุนหรือบางคนนะคะลงทุนไปแล้วทำไปแล้วอาจจะกลับมาทบทวนในจุดตำแหน่งของการงานต่างๆหรือว่าเรื่องราวต่างๆเรียกว่าอาจจะรื้อระบบในเรื่องของค่าใช้จ่ายของตัวเองก็ได้หรือว่านำเรื่องเก่าขึ้นมานำโปรเจกต์ที่สามารถทำเงิน บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการมาวิเคราะห์เรื่องราวของตัวเองต่างๆเพื่อที่จะทำให้วิถีชีวิตโดดเด่นดีขึ้นค่ะพฤหัสร่วมมฤตยูเรียกว่าโคจรถอยหลังร่วมเพราะนั้นเรียกว่าสิ่งต่างๆค่อนข้างผันผวนปุบปับคาดเดายากนะคะและบางคนมีเกณฑ์ที่ลูกน้องบริวารในที่ทำงานอาจจะลาออกไปคนเก่าไปคนใหม่มานะคะแต่จุดนี้พฤหัสก็ได้ตำแหน่งจุลจักรด้วยเพราะนั้นถึงแม้ดาวจะโคจรเดินถอยหลังก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะสิ่งต่างๆในรอบระยะเวลานี้บ่งบอกว่าท่านจะมีเรื่องใหม่ๆให้คิดได้แบบสม่ำเสมอท่านมักจะมีเรื่องของการต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เสมอ ดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่ให้คุณให้ดวงชะตาต่อท่านแต่ท่านต้องใช้ความรู้ใช้ความสามารถใช้ทักษะต่างๆทางด้านการสื่อสารนะคะแล้วก็เรียกว่ามีทักษะทางด้านของการที่จะพูดโน้มน้าวจิตใจคนมีความเป็นตัวของตัวเองได้ดีเวลาที่ท่านออกสู่สังคมนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองค่ะและเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวสหัชชะด้วยค่ะมีเพื่อนบางคนชักชวนในเรื่องของการลงทุนค่ะเพื่อนที่เคยรู้จักกันคนเก่าหรือว่าคนที่เคยรู้จักคนที่เคยมักคุ้นกันมาก่อนมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อสานความสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะดาวพฤหัสเล็งกันกับดาวพระพุธนะคะเรียกว่าดาวพุธก็เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการพูดจาการเจรจาแต่พุธเป็นเจ้าเรือนอริ มีการโคจรมนด้วยถอยหลังด้วยในรอบระยะเดือนนี้นะคะก็เรียกว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์อาจจะมีการนำกลับขึ้นมาใหม่และรอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่าสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ร่วมต่างๆให้ท่านคิดก่อนที่จะตัดสินใจพูดหรือทำข้อตกลงต่างๆออกไปช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ในเรื่องของงานใหญ่เข้ามานะคะเพราะว่าดาวพระเกตุก็กุมในภพลาภะเรียกว่าผลประโยชน์มีคนช่วยเหลือมีมิตรสหายช่วยเหลือหรือมีเกณฑ์ที่เพื่อนสนิทเข้ามาช่วยเหลือหรือมีเกณฑ์ที่จะได้แบ่งทรัพย์สินแบ่งในส่วนของผลประโยชน์กันนั่นเองค่ะและดาวศุกร์ก็กุมร่วมไปจนถึงวันที่ 9 ศุกร์เป็นประปุตตะมาอยู่ในภพลาภะเป็นประจะมีการร่วมทำงานกันเป็นทีมค่ะและช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะในช่วงที่ดาวพระเสาร์ของท่านยังคงมีการมนอยู่ค่ะก็แนะนำว่าอาจจะอย่าเพิ่งทำอะไรที่เป็นเรื่องของการตัดสินใจใหญ่ๆนะคะ หรือว่าทำอะไรก็รู้จักที่จะโอนอ่อนผ่อนตาม บริวารที่อายุน้อยกว่ามักเข้ามาส่งเสริมนะคะในรอบระยะเวลานี้ แต่ท่านอาจจะต้องเสริมทักษะในเรื่องของการทำงาน เพราะดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย เพราะหลังจากวันที่ 9 ไปแล้วนะคะ เรื่องของการงานจะไปอยู่ในภพวินาศเห็นไหมคะ ดาวศุกร์พอวันที่ 9 มาอยู่ในภพวินาศมหาจักร ดาวได้กำลังดี แต่ต้องทำอะไรแบบเป็นความลับทำแบบเงียบๆ ไม่เปิดเผย ไม่ฟู่ฟ้านะคะ หรือว่าทำอะไรก็อย่าให้คนอื่นรู้เยอะ แล้วถึงจะดี แล้วถึงจะทำให้ตัวท่านประสบความสำเร็จได้นั่นเองค่ะและดาวอาทิตย์นะคะ วันที่ 16 ยกมาค่ะ อาทิตย์พฤหัสเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ คู่มิตรหมายถึงมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีมิตรสหายเข้ามาช่วยเหลือคอยส่งเสริมนะคะ แต่ดาวอาทิตย์เป็นดาวมรณะ มรณะลาภะก็หมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์กับการหยิบจับทำของที่เกี่ยวข้องกับของเก่าของที่คนอื่นทำทิ้งร้างไปแล้ว หรือว่าของที่คนอื่นทำเสียหายไปแล้ว งานที่คนอื่นทำแล้วท่านต้องไปแก้ไขลักษณะงานแบบนี้ถ้าท่านเจอแล้วท่านจะสามารถทำได้ดีนั่นเองค่ะ มีเกณฑ์ของการเดินทางในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือมีการเดินทางร่วมกับเพื่อนร่วมงานนะคะ กับบริวารกับบุตรหลานของท่าน อาจจะมีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน่ายินดี ซึ่งสัมพันธ์ในลักษณะทิศทางประมาณแบบนี้นะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูดาวอาทิตย์ 1-16 ค่ะ อาทิตย์อยู่ในภพการงานและรอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่าการรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามการรู้จักปรับตัวจะทำให้การงานเกิดเรื่องที่เกิดความแข็งแรงขึ้น เพราะรอบ 1-16 อาทิตย์ได้ตำแหน่งนิจซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีเรื่องเข้ามากระทบในเรื่องของการงาน ใครที่มีคดีความเกี่ยวข้องกับการงานรอบระยะเวลานี้นะคะ ก็อาจจะมาเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจ หรือใครที่มีการทำธุรกรรมร่วมต่างๆ รอบระยะเวลานี้ระมัดระวังในเรื่องข้อบทกฎหมายนะคะ เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวมรณะ มรณะกัมมะหมายถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องการงาน หรือการเสียผลประโยชน์บางอย่าง หรือการอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ดวงดาวต่างๆ ในดีมีเสียในเสียมีดี เพราะนั้นจุดที่ดีท่านก็ส่งเสริมไป จุดไหนที่เป็นจุดด้อย อย่าไปเพิ่มกำลังให้นะคะ เพราะนั้นจุดนี้ก็จะบ่งบอกว่าท่านอาจจะมีศักยภาพในเรื่องของการทำงานค่อนข้างที่จะน้อยในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนค่ะ เพราะนั้นคำพูดต่างๆที่สื่อสารออกไประมัดระวังให้ดีนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการสูญเสียผลประโยชน์หรือว่าการเงินบางส่วน ต้องบอกว่าบางส่วน เพราะว่ายังมีจุดดีข้อดีอีกเยอะสำหรับตัวท่านในเรื่องของการงานค่ะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เขาอยู่ในภพลาภะแสดงว่าผลประโยชน์ต่างๆเกิดใครคาดหวังการโยกย้าย ใครคาดหวังจากเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงนะคะ มีเกณฑ์ได้รับ มีเกณฑ์เจ้านายให้ความช่วยเหลือค่ะ แต่มักจะมีความสัมพันธ์ในทิศทางของการจะต้องย้าย การจะต้องปรับต้องเปลี่ยน หรือว่าการจะต้องแก้ไขสิ่งเก่าๆ เรื่องเก่า อาจจะมีเรื่องของการต้อง ทำงานเก่าๆที่เป็นงานค้างๆหรืออาจจะมีการแก้ไขการงานบางอย่างเกิดขึ้นในรอบระยะเวลานี้ค่ะแต่เมื่อดาวอาทิตย์เข้ามาเล็งแล้วนะคะช่วงรอบระยะเวลานี้ก็ถือว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใหม่สิ่งใหม่การเรียนรู้ต่างๆของท่านจะฟื้นตัวได้ดีเพราะดาวการงานพอหลังวันที่ 9 ถือว่าได้กำลังดีนะคะใครที่ทำงานออนไลน์ใครที่ทำงานเฉพาะทางใครที่ทำเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์เกี่ยวข้องกับคดีความนะคะคุณทนายความการแพทย์การสาธารณสุขต่างๆเหล่านี้นะคะหรือว่าการทุบการทำลายก็เรียกว่าอยู่ในโหมดของวินาศดาวได้กำลังมหาจักรหมายถึงยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะแต่ยิ่งใหญ่แบบเงียบๆนะคะเพราะนั้นรอจุดที่ดวงดาวได้กำลังดีเพราะว่าหลังจากนั้นไปดาวศุกร์ก็มาทับลักษณ์ช่วงรอบระยะเวลานั้นก็อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่านอีกหลายอย่าง แต่ทีนี้ท่านต้องเข้าใจว่าดวงดาวนะคะเวลาที่มาให้คุณต่อดวงชะตาตามกำลังนั้นท่านจะต้องปรับตัวให้เข้ากับเรื่องราวเรื่องนั้นภพเรือนคือเรื่องราวนะคะดวงดาวหมายถึงความรู้สึกหมายถึงใจหมายถึงการที่จะทำให้เจ้าชะตาเกิดความรู้สึกเช่นนั้นและปฏิบัติเช่นนั้นแล้วจะเกิดเรื่องใดนะคะเมื่อมาอยู่ในภพวินาศถามว่ามีข้อเสียหายได้ไหมก็มีเกิดขึ้นได้วินาศที่เป็นมหาจักรนั่นหมายถึงความลับต่างๆอาจจะโดนเปิดเผยอาจจะโดนแทงข้างหลังก็ได้อาจจะเจอคนที่ท่านไว้ใจแทงข้างหลังนะคะหรือว่าอาจจะมีคนที่ทำงานผิดพลาดแล้วทำให้ท่านต้องมานั่งรับผิดชอบทีหลังได้เพราะนั้นกำลังของดวงดาวจะให้ผลให้คุณในลักษณะที่ท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานเพราะภพวินาศหมายถึงรอยรั่วในดวงชะตาหมายถึงสิ่งที่มักจะเกิดความผิดพลาดได้ปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นทันทีทันใดลักษณะแบบนี้หากท่านตั้งรับไว้ก็เชื่อว่าท่านจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้และยังมีดาวอังคารอีกดวงซึ่งเล็งมายังดวงชะตาของท่านเล็งมายังภพตนุของท่านนะคะเรียกว่าอังคารเป็นนิจอังคารพันธุปัตตนิอังคารเป็นเจ้าเรือนสองบ้านเจ้าเรือนพันธุซึ่งหมายถึงความเรียบร้อยในบ้านเรือนนะคะหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจับจ่ายใช้สอยก็ได้และอังคารก็เป็นเจ้าเรือนลาภะเพราะนั้นเมื่อเกิดความเป็นนิจหมายถึงดาวเกิดจุดด้อยสิ่งที่คาดหวังอาจไม่เป็นดังหวังหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะท่านอาจจะมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเยอะใช้เงินมือเติบนะคะหรืออาจจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุขของตัวเองมากไปในรอบระยะเวลานี้บางคนอาจมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเรือนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้นส่วนก็ได้นะคะเพราะว่าเมื่อดาวเกิดในลักษณะแบบนี้ท่านอาจจะทำอะไรแล้วทำให้ตัวท่านนั้นเกิดความพึงพอใจส่วนตัวหรือบางคนก็แบบประเภทว่า F ของกระจายเลยลักษณะแบบนี้นะคะดวงดาวซึ่งส่งมาถึงตัวอาจจะส่งผลให้ใจร้อนได้ส่งผลให้ท่านขี้เกียจได้ไหมก็ขี้เกียจได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเล็งมายังตัว คุณสมบัติด้านดีของดาวอังคารคือความขยันนะคะอาจจะมีความบ้าบิ่นแซมอยู่ด้วยนะคะเรียกว่าลักษณะแบบนี้เพราะนั้นท่านอย่าทำอะไรให้เกิดลักษณะคุณสมบัติด้านด้อยของดวงดาวก็ขยันเข้าไว้หมั่นทำเข้าไว้แล้วก็คิดให้มากกว่าพูดนะคะรับฟังคนอื่นเยอะๆนำมาคิดแล้วอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์เพราะว่าช่วงรอบเดือนนี้ค่ะดวงดาวต่างๆค่อนข้างจะโฟกัสไปในเรื่องของผลประโยชน์ทิศทางรายได้ของตัวท่านนะคะซึ่งเรียกว่าท่านอาจจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตที่อาจจะมีสถานการณ์แย่ๆมาก่อนหน้านี้แล้วพอถึงจุดนี้ก็มองว่าเอาไว้ก่อนดีกว่าไม่ได้อะไรเลยลักษณะแบบนี้แต่ลองคิดให้ดีค่ะเป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่ท่านจะมีงานใหญ่มีเรื่องโปรเจกต์ใหญ่เข้ามามีการเงินใหญ่เข้ามาหรืองานนี้แหละค่ะจะเป็นจุดตั้งต้นในเรื่องของการที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วก็มีงานใหญ่งานต่อไปเข้ามาหาตัวท่านเพราะนั้นท่านจะเปิดตัวอย่างไรในลักษณะของการทำงานในลักษณะของการที่จะเรียกว่าสร้างโปรไฟล์ก็ได้นะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนสมัยปัจจุบันนี้นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือดาวพระจันทร์แต่เนื่องจากดาวจันทร์มีการโคจร2วันครึ่งแล้วจึงย้ายไปในแต่ละราศีเรียกว่าโคจรเดินเร็วนั่นเองค่ะในที่นี้ดิฉันจึงขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุในการพยากรณ์แทนนะคะพฤหัสมาอยู่ในภพปุตตะท่านมีเกณฑ์พบเจอความรักที่ดีนะคะสำหรับคนโสดค่ะมีเกณฑ์พบเจอคนที่ท่านถูกอกถูกใจนะคะได้ไปสถานที่เก่าๆได้ไปในที่ที่เรียกว่าเป็นที่ที่ตื่นตาตื่นใจและตัวท่านก็ชอบพอด้วยและรอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่เข้ามาร่วมมีความสัมพันธ์ด้วยเรียกว่าอาจจะเริ่มคบหากันพูดจากันเกิดขึ้นเกี่ยวข้องและมักจะมาจากเรื่องของการเดินทางหรือการทำงานนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีเด็กมาชอบก็ได้ค่ะแต่ก็ต้องดูกันให้ดีๆนะคะเพราะว่าจุดนี้ดาวศุกร์นะคะซึ่งเรียกว่าเป็นดาวความรักเป็นประด้วยก็อาจจะมีเรื่องของการมีความรักที่เป็นเรื่องของความรักที่อาจจะมีตำหนิมาแล้วลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นลักษณะของการมีคู่ที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองก็ได้ลักษณะแบบนี้นะคะแต่ก็เชื่อว่าท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ดีนะคะจากการเดินทางคนเก่าที่ท่านเคยรู้จักแนะนำใครบางคนให้มาเจอกันค่ะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่แล้วมีเกณฑ์การลงทุนร่วมกันมีเกณฑ์เดินทางร่วมกันนะคะมีเกณฑ์พูดคุยเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆร่วมกันนะคะแล้วก็ร่วมแก้ปัญหาก็เรียกว่าเป็นจุดที่จะเคลียร์ใจกันได้เป็นจุดที่ท่านจะเริ่มสานสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวของท่านเพื่อที่จะเดินต่อหรือบางคนมีเกณฑ์ของการที่จะลงมือทำอะไรร่วมกันอาจจะมีการทำงานร่วมกันเป็น partner เป็นหุ้นส่วนกันในลักษณะแบบนี้ค่ะแต่ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเรื่องของหัวใจความรักนะคะมาได้ตำแหน่งมหาจักรค่ะเรียกว่าหลังจากวันที่ 9 มาอยู่ในภพวินาศจุดนี้ต้องบอกจุดที่ต้องระวังก่อนคือระวังเรื่องความรักซ้อนเข้ามา ระวังเรื่องของความลับที่อาจเกิดขึ้น หรืออาจเจอคู่ที่เกิดจากโซเชียลออนไลน์ คู่ที่ไม่เปิดเผยนะคะ หรือว่าคู่ที่ชอบอยู่เงียบๆ เป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัว ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่เจ้าชะตาอาจจะได้พบเจอ และจุดนี้ค่ะ ศุกร์และพฤหัสมีการสลับเรือนกัน ก็เรียกว่าเป็นตำแหน่งอนุเกษตร เพราะนั้นก็ยังมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นสำหรับตัวท่าน เรียกว่าสิ่งที่ท่านตัดสินใจ ท่านพอใจกับสิ่งที่ได้ทำแล้วก็อยู่ในปัจจุบันในวิถีชีวิตที่ท่านชอบนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณกันด้วยนะคะสำหรับการติดตามรับฟังรับชมค่ะ หากไม่อยากพลาดอย่าลืม Subscribe ฝากกดแชร์กันด้วยค่ะ สนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR code ด้านล่างแอดเข้ามาได้เลยนะคะ แบบมีค่าใช้จ่ายค่ะ และท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจรสำหรับค่ายารักษาโรคแล้วก็ค่าอาหารนะคะ สามารถร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างคลิปนี้ค่ะ กดคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ขอบคุณกันด้วยค่ะ และขอให้โชคดี เดือนนี้ตั้งสติให้ดี อย่าอ่อนเกินไปและอย่าแข็งกระด้างเกินไปนะคะ รู้จักการยืดหยุ่นแล้วท่านจะพบกับความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ